สวัสดีครับผมช่างก๊อฟ G-Tech Power นะครับ วันนี้จะมา test กำลังกำลังวัตต์ RMS ให้ดูนะครับ ว่ารุ่น พี เอ เจ็ดพัน วัตต์ได้กำลังเท่าไหร่นะครับ ที่โหลด แปด โอห์ม สี่ โอห์ม และ สอง โอห์มนะครับ เดี๋ยวเรามา test ให้ดูกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้ใช้ไฟบวกลบ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ test กำลังวัตต์ RMS นะครับจาก F-Sound นะครับ รุ่น สามพันหกร้อย Pro นะครับ อ้างอิงที่ไฟบวกลบ หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ที่โหลด แปด โอห์ม สี่ โอห์ม และ สอง โอห์มนะครับ
ครับผม test กำลังวัตต์ ดี สามหก เอส นะครับ แรงดันไฟเลี้ยงที่หนึ่งร้อยสามสิบโวลต์นะครับ บวกลบกาวนะครับหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์ ถ้าบวกลบเป็นสองร้อยหกสิบโวลต์นะครับ test กำลังที่แปดโอห์มนะครับ อันนี้มิเตอร์วัดโวลต์ RMS นะครับ ที่ออกเป็น output scope วัดเป็นสัญญาณ peak to peak นะครับ สัญญาณ sine wave นะครับดูครับ คลิปนะครับที่ ประมาณเก้าสิบโวลต์นะครับ เก้าสิบโวลต์ที่สี่โอห์มเอ้ยแปดโอห์มนะครับผิด แปดโอห์มนะครับ แล้วก็ test สี่โอห์มครับผม ยาวนะครับสี่โอห์ม สี่โอห์มที่ขีดที่ แปดสิบแปดโวลต์แปดสิบเก้าโวลต์นะครับ แปดสิบเก้าโวลต์นะครับ ที่สี่โอห์ม test สองโอห์มครับ แป๊บ สองโอห์ม นะครับ test สองโอห์ม นะครับ ที่แปดสิบโวลต์นะครับ แปดสิบโวลต์ที่สองโอห์มนะครับผม เดี๋ยวมาลองไล่เป็นกำลังวัตต์ดูนะครับ โอเคครับผม